ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนะาะทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องฟังลาวส,<ด>ลสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฟังไทยกันเบอร์สุขสุขคนพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือเมื่อนี่ทางบาบัวก,กับบริเกียวเขาพี่น้องเนาะหลังจากที่บาบูวหันเกี้ยวเขาไปทงหนึ่งเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบาบถูถทาให้มันแดดก่อนนาะจากคอยข้นเขาเนื่องจาก เมื่อวานนี่บาบัวอะไรเกี่ยวไปทงหนึ่งสำเร็จเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะอ่าก็คือพี่น้องคนมาสวยสองสามคนพี่น้องก็เลยสำเร็จพี่น้องเลือดเจทงอ่าบาบัวดำนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้องมือนี้บาบัวสีพาพี่น้องมาเลาะทงหน้าเอ้าทักทายสบายดีก่อนสบายดีทางนี้เลยสบายดีอ่าโตพี่น้องไปมือนี้เนาะสีพาละมือนี้สีพาเลาะทงหายทงหน้าพี่น้องเอ้ยมือนี้กันได้ อาบรรยากาศดีเนาะเฮ้ยพี่น้องมีบรรยากาศดีดีพี่หนุ่มเลยการเลือแต่โตัวทีดำเนาะพี่น้องเนาะก็คือเขายังไม่ได้สุกพี่น้องเนาะก็คือเมื่อวานทางนองเบยเพิ่นว่าให้บ่าวบัวอันนี้เมื่อฮับเพิ่นเนาะตอนค่ำพี่น้องเนาะแต่ว่าทางบ่าวบัวกับพอได้มาเพี่น้องเนาะเนื่องจากเข่าของบ่าวบัวเห็นบ่าวบัวเกี่ยวสำเร็จแล้วพี่น้องเลย ยังเลือแต่เขายังประธาได้ส <recib wości> ุกนะทางนี are, ้ยังประธาได้สุกปัดได้พี่น้องเอ้อ่าอีกอย่างกะทางให้มันแดดก่อนพี่น้องจังคอยโทรน้องเบิร์เนาะบางทีคนสิออกกะดีคือการหอยพี่น้องเอ้เลือแต่คนบัดนี้คนเข้านะพี่น้องเนาะทางโมบวกกันยังประธาได้คนเขาม้านะพี่น้องเนาะอ่าเมื่อวานกะบสำเร็จเรียบร้อยเนาะทงทางนั้นเนาะพี่น้องเนาะซิปไปไฮพี่น้องเนาะสำเร็จเลยพี่น้องอ่ะยังเลือดอีกทางนี้เนาะทางนี้กะยังบ่ทันได้สุกพี่น้องเนาะ อ๋อเนาะพี่น้องมันอีกสิพาเพื่อนพี่น้องมาเบิ้งบรรยากาศตามทงไหายทงหน้าเด้อพี่น้องเบรรยากาศก็ดีดีเนาะเพื่อนพี่น้องอ่ะอ๋อพี่น้องพี่น้องออกมาว่านี่พี่น้องสามคนมาซอยบาบูเอานะพี่น้องเนาะเมื่อวานนี่ทางน้องเบยเพื่อนว่าเพื่อนมาแต่หับจ้างเพื่อนก็เลยเมื่อยพี่น้องเพื่อนก็เลย พักผ่อนเพิ่นว่าอยากพักผ่อนมือหนึ่งเพิ่นว่าตอนตอนแรกจะมือห้าค่อยเด้อเพิ่นว่าแต่ว่าเบาเบวกก็เลยเกี่ยวเรียบร้อยเบาเบวกก็เลยบ่ได้มือหับเพิ่นพี่น้องเนาะเบาเบื่ยังสีทาตัวนี้ให้ทางนี้เนาะหรือว่าทงทางนี้อีกกานว่าทางนี้สุกเรียบร้อยเนาะแล้วก็เบาเบวกคนทางนี้เรียบร้อยก็จึงค่อยโทรหาทางน้องเบิร์ดเพิ่นกัรว่าเพิ่นสิออกไปสวยเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศดีขนาดพี่น้องเอ้ยพี่น้องข่าวทางนี้ทางนี้ก็ยังบ่ทันได้สุกพี่น้องเนาะสุกมันบอพอดีคนับพี่น้องท้า้มันแดดแห้งก็ยังคอยเกี่ยวเนาะนี่ อันเกี่ยวทางนี้บ่าวบวกก็สิโทรหาน้องเบยให้เพิ่นออกมาซอยคันว่าเพิ่นสิมาซอยเนาะนี่พี่น้องสุกยังบ่โอเคปานไดเนาะเห็นบ่พี่น้องมันยังมีตเขียวอยู่เห็นบ่ได้มูกนนี่ยังได้สุกตัวนี้เนาะพี่น้อง้ะ phải Vì mà đi Bố bố xì phá không biết mà lọ thong hay thong nà là đỡ bận đi Bây giờ cạt cái đi thì nó phải đâu nó ở nhà cán không Chấm chấm biết đi cái đây ทาให้มันแดดก่อนพี่นอ้องมาบัวจังคอยอันาคนเขาเนาะอันนี้มันบ่แดดก็เลยมันมันยังมทันได้แห้งเนาะเขาก็ะไรนี่เห็นไหมพี่น้องเ <c oughs> บ t, ิดทางนึงกันแมน,นเบิดทางนึงมาท่านได้คนเบิดนะพี่น้องเลยตัวนี้ทงนึงเนาะทงที่บ,บัวว่านเอาเนาะพี่น้องเลย ก็นาหาัหันดาพี่นออออาา้องนีอออบ,บอางไห้อา่เนี่ยอบ้าวกดงเเอาเห็ดบวีดมาดูเห็ดหดอ่ะมีพาลานบวบอ,อ,อ่ะเนาะมาเลาะทงห,หาทงหน้าเนาะมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง F4 เนาะพี่น้องเนาะมยนี่ก็ได้ โอ้นกนกนกพี่นกป้าเฮ้ยนกนกไล่ขึ้นอะพี่น้องเลยเข้าง่ามเนาะอันนี้ก็คือเข้าพี่น้องเนาะพี่น้องมู่บาลเดียวกันแหละพี่น้องนาะมาอยู่นี่เนาะ มื่อวานในเกี่ยวเนาะพี่น้องเมื่อวานในการประบวกเกี่ยวเจ็ดคนเกี่ยวเนาะเกี่ยวขาวเจ็ดคนพี่น้องพี่น้องทางนี้อีกสองคนมาสวยเมื่อวานนี้เนาะแล้วก็พี่น้องพุณทางไกลขนาดพี่น้องเลยคนมาสวยอยู่นี่เนะาะตัวขาวน่นก็งามๆเลยพี่น้องเลย ยังไคนเนาะายหเติบอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามี่สห้าเนบห้าหก็หายย่อยๆ้สิหายน้อยได้เบิ่งเอานี่ ข่าวขจ้าให้งามคนนี้อีกพี่น้องมาพี่น้องว้าน้องพี่น้องน่าทุ่งมาถ่ยพี่น้องเลยบติดสั่เอาพี่น้องมื้อนี้บ่าวบัวสิพาพี่น้องมาเฮ็ดมักวีดเนาะพี่น้องเอ้ยบ้านเฮาเออมะบวีดเนาะ บ้านจะเอินมันนั่นแหละมื่อนี้มาบัวผ่าล้านๆพ่นมาเลาะทรงหน้าเนาะอ่ามาถ่ายทำให้พ่อพี่น้อง FC ได้เิ่งบรรยากาศเนาะมาอนกันได้โอ้โหโอ้โหแบบนี้มนต้อ

พ,พี่ชาพี่น้องมายอนยกเนาะยอนยกสมัยเด็กๆนะพี่น้องเนาะที่ว่าบัวบัวเคยเห็ดมาเนาะน,นี้ก็ได้บัวบัวทาให้เขาเบื้องหน้ามันสุกก่นนอนะอย่าคอยโทรหาน้องเบืเอ่ออีกพี่น้อง อยู่ใหอยู่น้าก่ะดีคือการไปลองแต่บเสียดายบ่มีสัญญาณแล้วกับ่มีอ,มอ่ะน่ะแบตเตอรี่นะพี่น้องเราไบ่ปั๊มก็ดบดอกัวอะไรคือบ่ได้ว <laughs> ะปกติมันได้เลยพี่น้อยเขาเหงนะ่ายเลย ห้บางกล่อง่อด้นสายดีซว้สบาดีพี่น้องสบาดีเด้อสบายดีเ้าขอบใจลลาเด้อีตามาขอบ่าย้บุดคอยไหมขอบขอบใจละลายเลย่ะขอบใจลายเด้อขอบใจลายเด้อ ที่ติดตามครับส้มลูกๆหลานๆ้านที่ติดติดตามครับส้มลูกลูกลันล้านเออลนล้านเอ็ดไม้ละถิดคอยเห็ดบดได้นะปกติมันจะเป็นนะครับ anh ở đây các chú bắt bắt đây nhỏ anh à, à đây <laughs> <để nhiều> <laughs> à, à, bao thưa bao xăm thư, bao như thế? โอเคนาะพี่น้องมาอนี้บาบวกกะมาถ่ายวิถีชีวิตหรือว่าเข้าหน้าตามท้องหท้งหน้าเนาะพี่น้องเนาะก็คือเขางามงามแห่งมาพี่น้องเลยและก็วิวพี่น้องวิวบรรยากาศดีดีมาพี่น้องเนาะปมาเจาขักอะลีบรรยากาศมาพี่น้องมาอนี้กรไดาษจะ็นขักอะลีพี่น้องเลยนี่นี่เดี๋ยวพี่น้องมาอนี้บาบวกสิพามาเบิ้งผักขคแยงเนาะพี่น้อง อืมจม่นหอม,มันดีมากะแยกเนาะป้าดพี่น้องเอ้ยอากรยะหอม,มอลาานะลิพี่นอ้องเอ,อ้ยว้าววรววากาาวววนวว่วนวววววอนี้กวได้แล้ว่็ลามาอีกพี่น,อนอ้งนนอ,งนองเวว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 วัวอะวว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 นวววอววววีวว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 ยววววหวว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 ว่ววววววว ป้าเก๋ดีดีเนาะพี่น้องบัวสิบผาเป็นพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศตามทุ่งไห่ท้องหน้ากันดีดีเนาะพี่น้องเลยโอเคเนาะพี่น้องบัวกับเชเดอร์เมอร์กอนเนาะพี่น้องเนาะคือเมื่อนี้บัวกลับมาอัปเดตเนาะ อัปเดตขอพี่น้องได้อับสมบรรยากาศตามทงไห่ทงหน้าเด้อพี่น้องเลยบรรยากาศก็ดีดีเนาะพี่น้องเข่าก็สุกแล้วพี่น้องเลย ก็โอเคนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บาบัวกะสิได้ปิดคลิปไว้เพียงสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้บาบัวในเด้อพี่น้องเลยเพื่อไปกำลังใจให้บาบัวเพสคลิปต่อไปพี่น้องเนาะเอาพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บาบัวกะสิขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเลยอ่ะบายบายพี่น้องบายบายที่บายบายไปพี่น้องบ๊ายบาย วิ่งวิ่ง